สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับผม มื้อนี้ก็อยู่ทงอยู่หน้าอีกเหมือนเดิมเช่นเคยครับแต่เช้าๆนะครับผม รอให้ฟ้าแจ้งออกนะครับผมฟ้าสว่างออกนะครับผมก็สิลงยามเบ็ดนะครับผม มาเบิ่งกันนะครับผมว่ามื้อนี้นะครับจะกลับบ้านอย่างเสือหรือจะกลับบ้านอย่างแมวนะครับผม มาเบิ่งกันนะครับผมว่ามื้อนี้สิได้ปลาบ่นะครับผมไปครับไปลุยกันนะครับเดี๋ยวนะครับนี่ แนะนำนะครับสำคัญนะครับนี่มากับ จิมมี่ครับผมนี่ มื้อนี้มาย่ามเม็ดกับจิมมี่นะครับย่ามเบ็ดย่ามเสานะครับอยู่ทงหน้านะครับผมเพื่อนๆนะครับไปครับผมเพื่อนๆลงทงหน้านะครับเพื่อไปย่ามเบ็ดเอาปลานะครับผมไปธรรมชาตินะครับย่ามเสาๆนะครับแต่เสานะครับก็มีหมอกลงแน่นะครับผม นี่ครับ มีหมอกลงแน่นะครับจักหน่อย นะครับพอเป็นยังครับเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวแป๊บนึงก็แดดออกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมว่า สิกลับบ้านอย่างเสือหรือจะกลับบ้านอย่างแมว <laughs> ครับผมไปยามเบ็ดไปนำกันครับผม เห็นได้ยินเสียงปลามันดิ้นนะครับผม ต้องย่างมาเอาปลาก่อนนะครับผม ได้ยินเสียงปลาดิ้นน่าจะติดนะครับผม อู้เบ็ดคันนี้หายเลยครับ เออเบ็ดคันนี้หายเลย นี่นี่นี่เดี๋ยวเอานี่ครับปลาคอใหญ่ครับ เฮ้อ ปลาคอใหญ่นะครับนี่ นี่นี่ครับติดติดติดครับผม เอาครับขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม นี่ครับผมใส่ สวยๆใหญ่ๆกันเลยทีเดียวครับผมมื้อนี้หมูจูคูเลยครับป้าสียูบอนะครับผม มาเบิ่งกันนะครับผม สิดินบ่ เออทางหุ่นก็ติด เดี๋ยว เบิ่งทางนี้ก่อนครับ เบิ่งตัวนี้ก่อน สิอยู่บ่ อึ๊บอึ๊บอยู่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  อยู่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  อยู่อยู่ดินดินสูงมืออยู่ เนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยสูงมืออยู่ครับสูงมืออยู่ครับ เดี๋ยวนะครับดิน ดินสูงมืออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดปลาก่อนแป๊บนึงนี่ครับผมใส่สวยๆงามๆเลยครับผม ครับผิดปกติอีกแล้วครับผมขั้นเบ็ดผม เป็นอย่างไรครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ผิดปกตินะครับเดี๋ยวสัมผัสเบิ่งก่อนนะครับ อยู่บ่ ปึ๊บปึ๊บอยู่ครับผมอยู่อยู่อยู่โอ้อยู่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 
ก็แล้วว่าจะป่ามันกบ
อยู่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  อยู่อยู่มันหมานครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นนี้ครับผม จะเรียบร้อยยังเสือไหมเอาครับอยู่ครับอยู่ อยู่อยู่ครับนึบๆอยู่ครับผม โอ้สวยงามสวยงาม สวยงามอยู่ครับ ใส่กำลังสวยๆนะครับผม โอ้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  โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ สวยๆครับผม โอ้เบ็ดคันนั้นคือเป็นหนึ่งสันเนาะครับผมเพื่อนๆนี่ครับหมูจูคูเลยครับในน้ำเลยครับ เป็นยังไงเนาะนี่เบ็ดหมูเลยครับผมนี่ โอ้ยแมวสิได้กินกลางบ่นะครับผม มาครับมาพิสูจน์กันสิอยู่บ่นึบนึบบ่ สู่มือบ่ สู่มือบ่ครับ โอ้ยเรียบร้อยครับผมหมูจูคู นี่ครับ เนี่ยหาบ่เห็นเลยครับ นี่ผมใส่หมูนี้ไว้นะครับเมื่อวานนะครับคันหนึ่งนะครับ แต่บ่เห็นเลยนะครับมาเบิ่งกันนะครับ จะยังแมวหรือยังเสือนะครับ คันเบ็ดบ่เห็นครับผม นี่ครับผมใส่ไว้อยู่นี่นะครับผมแต่มันลากเบ็ด มันลากเบ็ดมาพี่นะครับนี่นี่น่าจะเป็นป้านะครับติดนะครับน่าจะเอามาพันไว้ตรงนี้นะครับผมเห็นดินนะครับวางหนึ่งนั่นนั่นนั่นครับ นี่นี่ครับผม น่าจะดึงมาพี่นะครับผมนี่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  นี่นี่ครับพันเลยครับอู้ ดึงเบ็ดผมมาคนละหมองครับผม อู้นี่ครับใส่ใส่ใหญ่ครับผม นี่นี่ครับเห็นตัวปะอู้อู้ เอาครับผมขออนุญาตก่อนครับ
เอาละ
ครับผม หาเบ็ดบ่พอครับผมเดินลงไปเดินลงไปหานะครับอู้ ยางเสือครับผมยางเสือเอากู้เบ็ดมาเสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับมื้อนี้ก็สรุปกันนะครับมื้อนี้มาสรุปกันว่ามื้อนี้หมานนะครับผม ได้หมานนะครับมื้อนี้ยางเสือนะครับผม <laughs> ได้บางอย่างหลายนะครับผมมื้อนี้ได้กบน้ำครับได้กบใหญ่น้ำตัวหนึ่งนะครับผม ครับป้ากะตัวเป็นโลตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมให้ให้ดูให้ชมนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับได้ป้า ใส่โล่ตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับมันก็มีแต่ปลาสวยๆนะครับผมได้กบตัวหนึ่งครับผม นี่ครับกบตัวหนึ่งนะครับ ปลาใส่สวยๆเลยครับผม นะครับสรุปเรียบร้อยมื้อนี้ก็หมานครับผมได้ เยอะอยู่นะครับประมาณสามกิโลนะครับผม เพื่อนคนใดนะครับที่คิดว่าคลิปนี้ดีนะครับก็ซอยกดไลค์นะครับกดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการสร้างคลิปนะครับผม นะครับที่สำคัญนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้สร้างคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผม
เขามาเวีย มาแต่เช้า